เนื่องจากแพทย์เนี่ยมีเวลาให้เราเนี่ยน้อยมากนะคะเราเข้าใจความจำเป็นอันนั้นเพราะฉะนั้นตัวผู้ป่วยคือตัวป้าหนูเองก็จะต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับอาการของตัวเองระหว่างที่ยังไม่ได้มาเจอแพทย์เนี่ยมีอาการอะไรบ้างแล้วก็ควรจะจดไว้สั้นๆเพื่อเวลาไปเจอหมอจะได้พูดได้รวดเร็วนะคะ นอกนอกจากนั้นถ้ามียาที่หมอเคยสั่งให้กินไว้ รวมทั้งยาโรคอื่นๆเพราะว่าตัวป้าหนูนี่เป็นหลายโรคนะคะเราก็ ถ้าจำชื่อยาได้ก็ดีถ้าจำไม่ได้ก็ขนมันมาทั้งหมดใส่กระเป๋ามาเพื่อจะให้คุณหมอได้ดูว่ายาอะไรที่ท่านจะสั่งใหม่ มันจะมีผลกระทบกับยาต่างๆของป้าไหมนี้ในการยาที่ เรารับมาแต่ละครั้งเนี่ยค่ะ ป้าหนูจะเป็นคนชอบถามนะคะ ว่ามันมันเป็นสิทธิของเราด้วยที่จะถามได้ว่ายาเนี่ยมันมีผลข้างเคียงไหมมันรักษาโรคอะไร ถ้าถ้าหมอไม่มีเวลาเราก็ไปแผนกเภสัชของโรงพยาบาลเลยค่ะเขาจะชี้แจงละเอียดเลยว่า ผลข้างเคียงยังไงกินเท่าไหร่กินเวลาไหนนะคะ นี้ถ้าในกรณีที่เราลืมกินยาไปบางมื้อเนี่ยถ้าไม่มั่นใจเนี่ยค่ะก็ ป้าหนูจะไปถามเภสัชกรประจำร้านยาที่ใกล้ๆบ้านเรานอกจากนั้นกะยาที่เราได้รับมาเนี่ยค่ะ ถ้าในฉลากยาจะบอกว่าเก็บรักษายังไงอุณหภูมิเท่าไหร่บางยาบางตัวอาจจะต้องเก็บในตู้เย็นอะไรเงี้ยเราก็ต้องทำตามนั้นเพื่อรักษาคุณภาพของยาไว้นะคะ แล้วถ้าเกิดมีผลข้างเคียงจากยาเนี่ย เอ่อเราควรจะหยุดยาแล้วก็รีบปรึกษาแพทย์ยาที่เรารับประทานเนี่ยค่ะ ยาบางยาบางอย่างเนี่ยมันไม่ใช่ว่า กินเมื่ออาการหายแล้วก็เลิกกินได้นะคะจิตเวชเนี่ยเป็นตัวอย่างของเอ่อการคำว่าหายป่วยเนี่ย ต่างกันระหว่างแพทย์บอกเราหายป่วยกับสังคมทั่วไปเข้าใจว่าการหายป่วยคืออะไรคือแพทย์เนี่ยก็บอกว่าถ้ายาที่เขาสั่งให้เราเนี่ยสามารถควบคุมให้พฤติกรรมของเราเนี่ยอยู่ในสังคมได้เขาบอกเราหาย แต่คนทั่วไปบอกถ้าหายคือเธอต้องไม่กินยาเพราะฉะนั้นตามความหมายของแพทย์ก็คือถึงหายแต่ต้องกินยากันไว้เพื่อไม่ให้ป่วยซ้ำนี้ท่านผู้ชมที่ ต้องรับประทานยาต่อเนื่องอย่างป้าหนูอย่างเงี้ยก็ขอให้สบายใจถ้าอยู่ในความดูแลของแพทย์แล้วว่าคุณต้องกินยาตัวนี้ไปตลอด วงเล็บถ้าตลอดชีวิตก็ก็มันก็ไม่เห็นแปลกเราก็คิดว่ามันเหมือนวิตามินน่ะที่เราต้องกินทุกวันนะคะแล้วก็เราจะไปปล่อยให้มันป่วยซ้ำทำไมอ่ะมันมันจะร้ายแรงมากกว่าที่เราขยันกินยาตามที่หมอสั่งเท่านั้นและชีวิตเราก็จะมีคุณภาพ เหมือนกับคนอื่นๆเลยค่ะ